นะ นะครับ ข้อที่สาม นะครับ ข้อที่สามย่อยนะครับอ้าววาดรูปก่อน นะครับนักเรียนครับ ใช้ไม้บรรทัดนะนักเรียน เขาบอกว่าโจทย์บอกว่าอะไรนะ หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหม หมุนไปทางไหนครับ ทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกา นะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับข้อที่สาม ตามเข็มนาฬิกานักเรียนควรจะวาดรูปทางซ้ายหรือทางขวาเมื่อวานครูบอกแล้วว่า นักเรียนควรจะวางรูปต้นแบบไว้ตรงไหน ถ้ามันหมุนตามตามเข็มหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับเราควรจะวางกลางๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมรูปมันหมุนไปอ่ะหมุนตามเข็มใช่ไหม กับหมุนถ้าหมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มมันจะมาทางนี้ใช่ไหมครับหมุนตามเข็มมันจะมาทางนี้ถูกไหม หมุนตามเข็มคือซ้ายไปขวาแต่ถ้าหมุนทวนเข็ม ทำไมครับอ่าซ้ายหมุนทวนเข็มซ้ายไปขวาจะหมุนลงล่างใช่ไหมครับหมุนลงล่างเพราะรูปมันเป็นมาอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าหมุนตามตามเข็มก็ซ้ายมาขวาเหมือนกันแต่หมุนขึ้นไปด้านบนใช่ไหม อ่าข้อที่สามนะครับวาดรูปแป๊บหนึ่ง รูป ตรงนี้เกือบจะเป็นเส้นตรงเลย นะ ข้างล่าง ยาวไปนิดนึงนะครับ วงจะได้ไหมอย่าไปชิดขอบมากนะเดี๋ยวเวลาใช้วงเวียนปุ๊บมันเลยขอบกระดาษ เลยขอบกระดาษออกไป อ่ะ สังเกตไหมอันนี้สมมติว่าหน้ากระดาษของเธอก็จะมาลงมาทางล่างนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันจะวงขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ วงขึ้นข้างบนอาจจะเป็น A อะไรยังไงครับ B C D เพราะนั้นรูปต้นแบบนะครับเราก็สมมติให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยครับ A B C D เพราะนั้นรูปที่ได้จากการหมุนนะครับตามเข็มนาฬิกาหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันก็จะเป็น รูปที่ได้จากการหมุนไปก็จะเป็นรูป A prime B prime C prime และ D prime ใช่ไหม อ่ะทีนี้เรียนดู นะครับปากกาสีแดงครูจะใช้ได้ไหมนะ ครูบอกว่านักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ครึ่งวงกลมก็ได้ใช่ไหมใช้วงเวียนได้เลยถูกไหมครับ อ่ะจุด P ตรงไหนเนี่ยจุด P อ่ะหรือว่าจุด P จุด P อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุด P จุด P เป็นจุดหมุนใช่ไหมเรียน จุด P เป็นจุดหมุนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น นะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นิดนึง จุด P อยู่นะ พยายามจะใช้สีแดงนะครับ นักเรียนลากสมมุติว่านักเรียนจะเอาจุด C ก่อนนะครับ จุด A ก่อนก็ได้มั้ง ใช่ไหม จุด A จุด A จุด A นักเรียน นะเดี๋ยวร้อยแปดสิบองศาเอาจุดจุดนี้ก่อน จุด C ก่อนก็ได้นักเรียนลาก เพราะครูบอกเลยว่าทุกครั้งเวลาทำนักเรียนต้องลากใช่ไหมสมมติว่าเอาจุด C เนี่ยนักเรียนก็ต้องลากจาก C มาหา P ใช่ไหม ลากเลยไปเลยครับแปดสิบองศาร้อยแปดสิบองศาก็ที ลากเลยมาเลยโอ้ไม่ชัดเลยสีแดงน่าตีมากเลย ลากจาก C ผ่าน P นะครับลากมาครับ เวลานักเรียนจะจะเขียนวงกลมมานักเรียนเอาจุดไหนก่อนก็ได้นะครับที่นักเรียนคิดว่ามันสะดวกสำหรับนักเรียนก่อน นะ อยากเรียนดูนะ ทีนี้ จุดจุด C ใช่ไหมอ่าวงครับจุด C ห่างจากจุด P เท่าไหร่อ่ะ โอ้ นักเรียนครับจะหมุนลำบากแล้วเพราะลูกมันเล็กนะครับ นี้ หมุนตามเข็มก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหม จับลำบากเลยตรงนี้อย่าง อ่าตรงนี้ ครูในจะหมุนลำบาก นะครับ อ่านะ <laughs> มันไม่เป็นวงกลมนะเนี่ย มันหมุนลำบาก นะครับอ่าสมมติเป็นวงกลมแล้วกันนะ แล้วก็ต้องมาตัดเส้นแดงใช่ไหมหมุนมาให้ตัดเส้นแดงให้ได้ เนี่ยเอ็มเกะกะไปแล้ว เนี่ยนักเรียนถ้าลูกมันเล็กแล้วมันแคบอย่างเงี้ยเรียนมันจะหมุนลำบากวงเวียนนะ อ่ะ แล้วมันหมุนมาตัดจุด C แล้วกันนะ A ขยับกัน A เกะกะ A โดนฆ่าไปแล้ว ตรงนี้เป็น A นะครับ A อยู่ตรงนี้ แล้วเนี่ยจะเห็นจุดตัดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย จุดตัดตรงนี้คือจุดอะไรจุด C ใช่ไหม C อะไรครับ C พามใช่ไหมครับ อ่า C พาม หนึ่งนักเรียนลากจากจุด C มามามาผ่านจุด P เพราะจุด P เป็นจุดหมุนใช่ไหม ลากเลยมาเลยนะครับแล้วก็ใช้วงเวียนครับใช้จุด P เป็นจุดหมุน ดินสอของเรียน จิ้มไปที่จุด C แล้วก็หมุนมานะครับให้ตัดเส้นสีแดงนี้นะครับหรือเส้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะครับ นะ อ่ะเรียบร้อยยัง เดี๋ยวจะบอกก็เลยว่าจุด A เป็น จุด A พามง่ายที่สุดเลยนะครับจุด A พาม เมื่อกี้ใครเข้านะ โมเดลใช่ไหม อ่ะ ได้ C พามแล้วต่อไปเราจะไปดู D เอา D ก็ได้ครับเอา D D หรือ B ก่อนเอา B ก็ได้ B เราจะสังเกตว่า B กับ P เนี่ยมันอยู่บนเส้นเดียวกันใช่ไหมเนี่ย นะ มันอยู่บนเส้นเดียวกันใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น นะ ก็ไม่ต้องลากอ่าลากเส้นต่อนะจะบอกไม่ต้องลากลากเส้นต่อจากนี้ต่อไปนี่ครับสีแดง เนี่ยคุณน่าจะวาดให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะ อ่ะมองเห็นไหม สีแดงสีแดงมันมันเหมือนหมึกมันแห้งแล้วเนี่ย เติมมันก็ไม่มีประโยชน์เหรอ ต้องต้องต้องหมุนเอาเอาไส้มันออกมานะครับ เอาไส้ออกมา อืมสวยงามเลยอ่ะ สวยงามเท่าไส้ออกมา อันนี้ขอขอย้ำอีกที แหมสวยงามนะเริ่มสวยงาม อ่าต่อไปใช้วงเวียนใช่ไหม วงเวียนใช้จุด P เป็นจุดหมุนนะครับแล้วก็ดินสอจิ้มไปที่จุด B นั่นเอง หัวจะบังนิดนึง อ่าหมุนมา หมุนที่ร้อยแปดสิบ โอ้โห ต่อตรงนี้ อืมอืม เดี๋ยวรูปไม่สวย อ้าวตัดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องตีโค้งมาขนาดนี้ก็ได้นะครับเพียงแต่นี่จิ้มนี่แล้วก็มาจิ้มนี่ก็ได้ใช่ไหม เพราะตรงเนี้ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีจุดที่จะต้องไปพอดเลยใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย ครูตัดออกได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เพียงแต่เราจิ้มให้ให้รัศมีมันเท่ากับ พี บี เพราะ B มา B P มา B พามมันก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับนี่ แค่นี้เองเนี่ยมันไม่จำเป็นก็ได้นะครับต้องเป็น B ใช่ไหม ตรงนี้เป็น B อะอะไรนะ D ใช่ไหม D D อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเราต้องการแค่จุดตัดตรงนี้เองเรียน จุดตัดตรงนี้เป็นอะไรนะ อันนี้ C พามนะครับ B พามใช่ไหม B พามนะ พอเรารู้แล้วอะไรนี่ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับเนี่ย แต่ก็ความสวยงามนั่นเองก็ตีโค้งไปก็ได้นะ อ้าวต่อไปครับ D D D จะหา D พามนะครับ D พาม D พาม ก็ลากจาก D มาตัด P ใช่ไหม ลากจาก D มาตัด P นะครับ ลากจาก D มาตัด P ทุกจุดนะครับจะต้องลากมาตัดกับจุดหมุนนะครับ เสร็จแล้วใช้วงเวียนใช่ไหมครับเรียน วงเวียนอ่าวงเวียนก็คือจิ้มรัศมีเท่ากับอะไรครับ พี ดี ใช่ไหม พี ดี เท่านี้ พี ดี เท่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องโค้งมานะครับเราก็มาจิ้มตรงนี้ฝั่งนี้ให้ตัดเส้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ นี่แค่นี้เองถูกไหม อ่า นะ เพราะฉะนั้นจุดที่เราต้องการคือตรงไหน นี่ ตรงนี้คือจุดอะไร จุด D พามใช่ไหม D พามใช่ไหมอ่ะ C พามหรือ C พาม C พามอยู่นี่นะ C พาม B พามแล้วก็ D พาม ใช่ไหม อ่ะ C อยู่นี่ อ่ะต่อไป A A สุดท้าย A ครูบอกว่า A ง่ายมากเลย A ทำไมครับ A นี่เรียนดู จุด P ยังคงเป็นจุดหมุนเหมือนเดิมใช่ไหมจุด P P ไป A เนี่ยห่างเท่าไหร่นะครับ P มา A พามมันอยู่บนเส้นเดียวกันนะครับก็ห่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ นี่ มันห่างเท่าไหร่เท่านี้ใช่ไหมครับเราก็มาทำตรงนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น A พามอยู่ตรงไหน A พามก็อยู่บนเส้นนี้ A พามนะเอาเราได้ครบแล้ว ได้ครบแล้วทำไง เชื่อม เชื่อมจุดครับ เชื่อมจุด A มาเลยอ่ะ A ไป D นะครับก็ A มา D นี่ครับ เอาหนาๆเลย A มา D ใช่ไหม ต่อไป A ไปไล่ไป B ใช่ไหมครับมันจะทับเส้นนี้ มันก็จะทับเส้นนี้นะครับ เหมือนสองเส้นซ้อนเลยจริงๆไม่ซ้อนนะเรียน แล้วก็ B พามกับ C พามใช่ไหม อ่าแล้วก็อะไรครับ C พามกับ D พาม อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า อ่าแล้วได้เห็นไหมว่า A กับ A พามนะครับห่างจากจุด P จุดหมุนเท่ากัน เนี่ยอันนี้คือจุดหมุนจุด P ใช่ไหมอ่ะจุด P ตรงนี้จุด P ขยับตรงนี้ลงนะครับ จุด P เป็นจุดหมุนนะครับว่า พี เอ กับ พี เอ พามเนี่ยอ่ะถูกแล้ว A พามมันระยะห่างเท่ากันใช่ไหมครับห่างเท่ากัน อ่าจุด C P กับ C P C พามอ่ะเดี๋ยว C C พามขยับนี้ C พาม C พามก็ห่างเท่ากันใช่ไหมครับ แล้วก็จุด P P B กับ P B พามก็ห่างเท่ากันนะครับแล้วก็จุดอะไรครับ จุด D P D นะครับก็จะห่างเท่ากับ D พามนะครับก็จะห่างเท่าเท่ากันนะครับกับ P กับ D ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับนะจุดหมุนอยู่ตรงกลางอ่ะได้ยังทำลงสมุดด้วยนะครับลงสมุดด้วยใครที่ครูสั่งแล้วไม่ทำก็ต้องทำด้วยนะ ทำลงสมุดด้วยนะครับ ลำดับขั้นตอนในการทำนะครับนักเรียนหนูบอกแล้วว่าหนึ่งนักเรียนต้องลากสมมุตินักเรียนจะหมุนจุด P จุด A ใช่ไหม นะครับ อย่างข้อนี้ ได้เห็นไหมครับว่าครูไม่ได้ใช้ครึ่งวงกลมเลย เพราะว่าเรารู้ว่า มันหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบองศามันเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับครูก็อาศัยการใช้ขีดเส้น นะครับจากจุดที่ต้องการจะหมุนผ่านจุดหมุนนะครับ แล้วก็ใช้วงเวียน วัดระยะห่าง นะครับระหว่างจุดหมุนกับจุดที่ต้องการจะหมุนไปนะครับนะแล้วก็มาใช้วงเวียนนั้นนะครับตัด นะเส้นตรงที่เราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ รูปต้นแบบคือรูปสีน้ำเงินนะครับรูปที่เกิดจากการหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตามเข็มนาฬิกาก็คือรูปสีแดง นะมันก็จะได้เป็น A prime นะครับ A prime B prime C prime และ D prime นะครับจำไว้นะครับรูปที่ได้จากการแปลง นะครับมันจะมีเครื่องหมายพรามอยู่ด้วยนะครับมีเครื่องหมายพรามอยู่ด้วย แต่ถ้ารูปใดที่มันไม่มีเครื่องหมายพรามแสดงว่าเป็นรูปต้นแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขนานการหมุนหรือการสะท้อนนะครับรูปที่ได้จากการหมุนการสะท้อนหรือการเลื่อนขนานเนี่ย นะมันจะมีสัญลักษณ์พรามอยู่ด้วยนะครับ คะ ไหนอ่ะ จุดอะไรนะจุด ข้อที่สอง โอ้ข้อเมื่อวาน มันเลยได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไมของหนูมันเลยลูกแสดงว่าวัดมันดูคนละวงอะสิ หืม มันจะอยู่ได้ไงจุด P มันอยู่นอกรูปนะ ครูจำไม่ได้แล้วเมื่อวาน A B C อยู่ตรงไหนอะ ของใครมีปัญหาไหมนอกจาก สองคนนี้ข้อเมื่อวาน มีปัญหาไหม อ้าว นักเรียนทำตามครูเดี๋ยวจะย้อนไปข้อที่สองเมื่อวานนะครับทำตามครูใครที่ไม่ได้ทำเมื่อวานทำด้วย นะครับครูจะไปช้าๆทีละขั้นตอนนะครับ อ่ะข้อนี้เสร็จหรือยัง ข้อที่สามเสร็จยังครับ เสร็จแล้วขอย้อนไปข้อที่สองนะครับ ขอย้อนข้อที่สองนะ ลบนะครับ อ่าข้อที่สองทวนข้อที่สองเมื่อวาน นักเรียนเวลาทำนะครับนักเรียนทำไปตามขั้นตอนนะครูจะไปแบบช้าๆถ้าไม่ทันนี่ต้องบอกว่าครูคะยังไม่ทันค่ะ อ่ะ ข้อที่สองย้อนไปเมื่อวานนะครับ รูป ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาสี่สิบห้าองศานะครับ ทวนเข็มนาฬิกามันก็ต้องวางรูปทางขวานิดนึงใช่ไหมเพราะทวนต้องไปทางซ้ายนะครับ รูป ขึ้นบนนิดนึง รูปวาดครั้งที่สองอาจจะไม่ไม่เหมือนรูปครั้งแรก ใครที่ไม่ได้ทำเมื่อวานนะครับให้ทำด้วยนะ ครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะข้อสองอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูใส่ครูวางอย่างนี้ใช่ไหม A B อย่างนี้ใช่ไหม C D อย่างนี้ใช่ไหม ใช่เปล่าใช่นะโอเคจุด P อยู่ตรงนี้ โอ้จะหมุนเกินไหม โอ้ไม่เป็นไรแค่สี่สิบห้าองศาเองครึ่งของมุมฉากนะครับ จุด P อยู่บริเวณตรงนี้ จุด P จุดหมุนนะครับ อ่ะ อันนี้ต้องใช้ครึ่งวงกลมด้วยนะครับวัดองศานะ ทีนี้มาดูลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก นักเรียนจะหมุน จุดใดไปนักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมสมมุติจะหมุนจุดหมุนจุด A ก็ลากเส้นเชื่อม พี เอ ครับ โอ้ลากมาเส้นใหญ่โตมากเลย อ่ะอย่างนี้ ใครยังไม่ทำลากหรือยัง อ่ะลากลากเลยใครยังไม่ทำอ่ะทำไปพร้อมกับเพื่อนน่าจะได้ข้อนี้ข้อเดียว <laughs> นะวันละข้อ นะเป็นการทบทวนด้วยนะเหลือประมาณสิบนาทีนะครับ แต่เวลาซูมยังไม่ขึ้นใช่ไหม อ่ะขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวสิบนาทีนะซูมนะ อ่ะ ต่อไปไงต่อครับ ใช้ ใช้อะไร ครึ่งวงกลมก่อนนะครับใช้ครึ่งวงกลมวัดอะไร วัดขนาดขององศาเท่าไหร่สี่สิบห้าองศาใช่ไหมทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกามันก็ต้องทิศทางไปทางนี้อ้าว ไม่ติดซะแล้ว มันก็ต้องทิศทางไปทางนี้ใช่ไหมทวนเข็มนาฬิกา อ่ะ สีแดงไม่ใช้แล้วเพราะว่ามัน มันไม่ช่วยครูทำมาหากินแล้วสีแดงอ่ะอ่ะ ก็ต้องวัดที่จุดจุดพีจุดหมุนนะ แล้วเรียนวางครึ่งวงกลมถูกหรือเปล่านั่นแหละ เดี๋ยวนี้ใช้ พี เอ เป็นเส้นฐานนะครับ ต้องให้มันขนานไปเลยนะ สี่สิบห้าองศาใช่ไหม สี่สิบห้าอยู่ไหนครับเนี่ยก็เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมศูนย์ไป สี่สิบห้าตรงนี้ นี่สี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ สี่สิบห้าองศาอ่าแล้วก็ขีดเส้นครับ สีแดง สีแดงมาแล้วจ้า สีแดงขีดเส้นไป อ่า ขีดเส้นไปแล้วก็ ใส่ลูกศรเพราะว่าอะไรมุมเกิดจากรังสีใช่ไหมครับรังสีต้องมีลูกศรข้างหนึ่ง จากนั้นใช้วงเวียนครับ วงเวียน นักเรียนดูว่า A P A มันห่างเท่าไหร่ P A ห่างเท่าไหร่ แล้วเรียนก็ทำวงไปใช่ไหมครับแต่ครูบอกเมื่อกี้นี่มันจะเป็นต้องทำวงยาวก็ได้นะเราต้องการแค่ มันจุดตัดมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนี่เราก็ทำนี้เลยครับตัดตรงนี้ ใช่ไหมแต่นักเรียนอาจจะลากก็ได้เพื่อเห็นว่ามันอยู่วงเดียวกันใช่ไหมครับ A กับ A prime อยู่วงเดียวกัน อ่าสมมติลากไป ลากไป อ่าเห็นไหม ว่า A A ไป A prime เนี่ยมันจะต้องอยู่บนวงเดียวกันนะครับอันนี้เป็น A prime นะครับ A prime ห่าง พี เอ กับ พี เอ prime ต้องห่างเท่ากันนะครับ อ้าวต่อไปจุด B ทันไหมทันไหม อ่าต่อไปจุด B จุด B ทำเหมือนกันเริ่มต้นขีดเส้นครับ พี บี พี บี P ขีดมา B P ขีดมา B อ่ะ พอขีดมา B ปุ๊บใช้ครึ่งวงกลมวัดสี่สิบห้าองศาทวนเข็มนาฬิกาครับ ก็ต้องใช้ P เป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมใช้ พี บี เป็นฐานต้องขนานกับฐานนะสี่สิบห้าตรงไหนครับนี่สี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ สี่สิบห้าองศา แล้วก็ขีดเส้นใช่ไหมครับ ขีดเส้น ขีดเส้นจาก P ไปหา จุดที่เรามาร์กไว้นะครับมีขนาดมุมสี่สิบห้าองศา อ่า ใส่ลูกศร เสร็จแล้วก็มาใช้อะไร ใช้วงเวียน ใช้วงเวียนนะครับใช้วงเวียนอ้าว พี บี ห่างเท่าไหร่ พี บี ห่างเท่าไหร่นะครับ P กับ B พามก็ต้องห่างเท่านั้นใช่ไหมอ่านะครับ เพราะนั้นจุด พี บี ห่างเท่าไหร่ พี บี พาม ก็จะต้องห่างเท่านั้นตรงนี้คือ B พาม เห็นไหมมันอยู่วงเดียวกันนักเรียนบอกทำไมมันห่างไม่เท่ากันเพราะว่านักเรียนวงเวียนนะนักเรียนมั่นคงไหมเวลาหมุนน่ะ ถ้ามันอยู่วงเดียวกันเนี่ยรัศมีมันต้องเท่ากันใช่ไหมครับวงกลมอ่ะ อ่าต่อไปจุดสุดท้ายคือจุด อ่าสองสองจุดจุด C กับจุด D ใช่ไหมเอา C ก่อนนะครับจุด C อยู่ตรงนี้ จุด C จุด C ขีดเส้นครับ ขีด ที ซี